เป็นจังไดล่ะลุงสิเอาตัวใดล่ะสิเป็นจังไดล่ะ
ยังว่า เป็นจั่งใดเสี่ยงเบิ่งไป
เสียงเมื่อคืนนี่ก็ยังว่าฝันว่าขาไก่โยนลงน้ำ
ว่า
ขาไก่สองตัวโยนลงน้ำเอ้า คือว่าจังสั่นน้อบัดนี้ซั่นดอก แต่เพิ่นนั่นฝันเกี่ยวว่าแม่มาอีกหาอีกแล้วไป ปิ้งปลาให้แม่กินด้วยซั่น จักสิว่าจังไดแล้ว
ฝันว่าแม่มาคือเก่า
อืม แม่ก็เบื่อยมันหายคือเก่าล่ะซั่นแต่ว่าไปไปคือจังไปอยู่อั่น คู่ห้วยคู่ห้องใส่ไปต้มไปไปปิ้งปลาให้เพิ่นกินซั่น แต่ว่ามื้อคืนนี่เสี่ยงสี่หกกดฝันว่าอั่น
อืม
ไก่พ่อใหญ่อั่นร้านค้าตรงหน้าตลาดนี่แล้วมันเอ้า มันคือจังตีหมู่ดีแท้ซั่นเอาถ้วยไปงมมันถ้วยไปงมคือจังอั่นเปิดออกคือจังมันอั่น ถือเฮาปิ้งนี่เหลืองๆแล้วบ่มีขนมีหยังอะแหม แล้วบัดนี้โอ้ยมีผู้หญิงคนหนึ่งเลยบอกว่าเอ้าเอาขามันโลดมันกวนด้าน
อืม
ตัวอื่นหลายนะขาแล้วอั่น เจ้าของเพิ่นสิเห็นขาแล้วเอาไปทิ่มว่าซั่นว่า ขาแล้วก็เอาไปลงพากันเอาไปลงน้ำแลแลแล้วกับผู้หญิงคนหนึ่งอะเอาคือฝันจังซี่เนาะซั่นเนาะ มันสิบ่แม่นเก้าสองบ่
ว่า ไก่สองโตวบ่
แม่นไก่สองตัว ว่าศูนย์สามเลขดับเด้ข้อยว่าเบิ่งอยู่นะเขาส่งมาน่ะของอันที่ว่าข้อยเบิ่งประจำอะนะ
อ๋อ
อือ
ดับ
ศูนย์สามเก้าศูนย์
ดับก็ซื้อ
บ่บ่ทันได้เปิดฮะ
ดับดับก็ซื้อไว้จักห้าบาทก็ได้
เออ แต่ว่ามักมักอยู่มักมักเก้าสี่ เก้าสี่กับเก้าสองว่าสิเสี่ยงเก้าสองลองเบิ่งมื้อแลง
เก้าสี่กับเก้าสองเด้อ
แม่น
ตอนนั้นเลข
เพราะว่าเก้าสี่หั่นเสี่ยงหกหกสี่มันมันฝันว่าได้ขาไก่สองตัว แต่ว่าก็สิมักเก้าสิแต้มไว้หน่อยๆนะเก้าสี่ก็เลขเพิ่นฝันว่าแม่กับเอื้อยมานี่นะ ถึงมันสิตีลังกาเป็น ถึงมันสิร้อนหลังก็บ่แน่นอนเนาะก็สิแต้มไว้จักหน่อย ของเพิ่นให้มาก็ได้
เพิ่นให้มาก็สี่หกบ่แม่นบ่เฮาก็ว่าสิกลับหัวนำเป็นสี่เก้านำบ่แม่นบ่
แม่น ติแม่นแม่น ฟังโทรศัพท์เมื่อกี้ได้ว่าแม่นน้องโทรขึ้นก็มาอีกน้องหลานนอนโรงพยาบาล เลิกโรงเรียนมาอั่น
อืม
ติดเชื้อในลำไส้อาหารเป็นพิษ แต่เฝ้าหลานฮอดห้าหกทุ่มเมื่อคืนนี่ เอาหลานอยู่โรงพยาบาล มาโทรไปถามข่าวเพิ่นเมื่อกี้ได้วางโทรศัพท์แล้วก็นั่งลงโซกันอยู่บัดนี้ เอ้าเปิดลุงตัวนี้ซั่นเนาะว่า
คือเป็นลังเลแท้เนาะงวดเนี่ย
โอ้ยเป็นลังเลอยู่แต่ว่าสิเสี่ยงเบิ่งก่อนเบิ่งเลขกัน
โอ้ย มีตัวซื้อก็ซื้อสี่หกกับสี่เก้านี่ล่ะ
เออซื้อสี่หกกับสี่เก้า
เมื่อคืน บ่ทันได้ซื้อเลขเด้เนี่ยเมื่อคืนนี่ฝัน
เออ
ฝันว่าอั่น ไปหาปลาได้ปลาอั่น ปลาข้าวซอยปลาอั่น ปลาตะเพียน
อ่ะ
เต็มกระสอบเลยไหม
มักเลขตัวใดนั่น
เต็มกระสอบเลยไหม
อ่ะลุงมักเลขตัวใด
ก็ท่านนี่มักดอกบาดนี้ บาดนี้อัน อันหางปลาพอ ล้นนั่นปากมันขึ้นมาพ่นปากมันขึ้นมาเป็นมันหางปลาขาวเนาะ
เออ
นั่นล่ะฝันฝันเมื่อคืนนี่บ่ทันได้ซื้อเลขทันได้มักเลขเด้มื้อเช้านี่ไปอัน ไปวัดบ้าน
เออหนึ่งเก้าสามเก้าสี่
ไปวัดบ้านใกล้ๆกันไหม
จ้า
ไปพ้อแบงค์ยี่สิบมันตกอยู่
อ่า
ได้จับขึ้นมา มาเบิ่งเลขท้ายมันเก้าสองศูนย์เก้าศูนย์สอง
เก้าเก้าศูนย์สอง
อืมสิซื้อน้ำเลขกัน อันนี้ล่ะ
อืมซื้อแต้มไว้สิ
เลขแบงค์ยี่สิบน้ำ อืม ตัวนั้นตัว
ว่าเขาแรงแล้วบ่
กินแล้วกินมันต้มปลาต้มปลานิล
อืม
คันนั้น หนัก เพิ่นบอกสี่หกเขาหนักสี่เก้าไปแล้ว
เออ
มักเก้าอยู่ที่เลขนะงวดนี้
ที่ สี่เก้าแล้วเก้าอันกับเพิ่นฝันว่าเอื้อยกับน่ะแม่เพิ่นมาหาเนาะมันสี่สี่ผู้เฒ่ากับเก้า
แม่น แม่น
น้ำผู้หญิงกับสี่
แต่เก่าเพิ่นฝันมันออกของเพิ่นน่ะนะ
ใส่ตัวนี้ล่ะหนักๆแค่น้อย สี่เก้าเก้าสี่นี่ล่ะ
หนัก หนักสี่เก้านี่หลาย
เลขบ่มีอันนั้นเด้ลุงเนาะ เลขบ่มีอัน ผู้ใดว่านำได้ในเลขตัวนี้
แม่น เลขตัวนี้
ว่าถ้ามันตีลังกา
อืมถูกต้อง
เพราะว่าเสียงเมื่อคืนนี่มาแต่โรงพยาบาลหกทุ่มมานอนน่ะเสียงว่า
ให้เตรียมเตียงครับ
ฝันเนาะฝันว่าเด็กไปฆ่าไก่โยนลงน้ำเนาะ โยนลงพุ่นน่ะทางใต้พุ่นน่ะ
นั่นแหล้ว
อาจจะซื้อเอาลอตเตอรี่ไว้อยู่จักสองสามใบ
อย่าลืม
ฆ่าไก่เขาเจ้าสองตัวโยนลงลงไปทางล่างกับผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ
อื
แต่ตีตีปัญหาเลขมาเป็นปัญหาและตีบ่ออกพอออกแล้วจัง
ม
แม่นเบิด
ไก่สองตัวอยู่ตรงล่าง
เป็นจังซั่นเนาะ ตีปัญหาฝันบ่ออก
สี่เก้ากับเก้าเก้าตัว ไก่สองตัวเนาะ
แม่นบ่เก่าเก่า
ไก่สองตัว
ไก่สองตัวก็สองเก้าหั่นแหละ
โยนลงล่าง
สองเก้าเท่านั้นแหล้ว
อืม คืออยู่ เขาตีไปป้าๆเมืองๆของเขานี่ล่ะ
แต่ว่าสิเสี่ยงเบิ่ง สิเสี่ยงเบิ่งก่อนมื้อแลง ผอ.ครูใหญ่บ่สอนเลยลืมตัวเลขตัว
<laughs>
อันนี้แล้วคำนวณละ
เออ ค่าค่างานเลือกตั้งบัดนี้แล้วเลือกตั้งแล้วบัดนี้
<laughs>
เอาก็เหลือเหลือผู้แทนแต่ว่าผู้แทนบ่ได้เกี่ยวกับเฮาดอก
เอาก็หนาวก็สิไข้แล้วล่ะบัดนี้เซาหนาวจักหน่อยละ
อืมแม่นอยู่เซาหนาวจักหน่อยแล้ว
อากาศร้อนขึ้นมาจักหน่อยละ
อากาศอากาศก็เริ่มดีขึ้นมา
จ้ะ
แต่ว่าอันหนาวๆนั่นน่ะอาบน้ำหกทุ่มคุมื้อเดะหั่นน่ะ
<laughs>
ตะเวนอาบบ่ได้ขาหนาวนั่งเรียนไปเรียนมาเดึกไปเดึกไปเดึกไปบัดสินอนก็ไปอาบคือเก่าอยู่โอ้ย อืม
ที่หกหกสี่นี่นะ
ที่ฝันฝันเกี่ยวเราอยู่สามเทื่อนี่เราก็ซื้อเลขสี่หกหกสี่นี่แม่นบ่
แม่น
โอ
งวด้งวดที่ว่ามันออกไอ้ ศูนย์หนึ่งสี่เราก็ได้เด้หั่นน่ะที่ว่าออกหนึ่งสี่มันมาออกเลขท้ายสามตัวน่ะลุง
อืม
เราก็ได้เด้หั่นเราเชื่อผู้เราเชื่อเราบ่เอาตัวอันใดเลยเราเชื่อผู้เดียวนี้ เชื่อปู่ผู้เดียวนี่เราเอาตัวอื่นไผสิเว้าหยังเราบ่เอา
อืม
เขาคือเขาบ่เขาคือ
แล้ว
เอางวดใหม่แล้วแค่นั้นเราเล่นตัวเดียวแค่นี้
เราเลขปู่อย่างเดียวแม่นบ่
แม่น เราเอาลอตเตอรี่ได้เศร้าใบแล้ว
โอ
อืม้ เพราะว่างวดงวดที่ว่ามันเพิ่นให้หนึ่งสี่มาหั่นเนาะลุง มันออกมันออกเลขท้ายศูนย์หนึ่งสี่แม่นบ่
อืม แม่น
มันไปออกเลขท้ายศูนย์หนึ่งสี่น่ะเราได้เสยเนาะ
บ่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้
แม่น
ตัวที่เราซื้อหนักนี่ซื้อไว้ยี่สิบใบนี่คือสี่หกแม่นบ่
แม่นสี่หก
โอ้สี่หก
สี่หกหกสี่นี่น่ะ แต่ว่าฝันเกี่ยวเราแต่บ้านเลขที่เราก็ฮู้นะว่าบ้านเลขที่สองสี่สอง
อืม
เนี่ยเมื่อคืนนี่ฝันว่าฆ่าไก่เราเนี่ย ยันเราเห็นเอาไปโยนลงน้ำน่ะ
ไก่ก็ยังสองตัวอยู่
จ้ะ
เอา
แต่ว่าไก่เราเลี้ยงอยู่บ้านหมองมันนี่ก็มีสองตัวอยู่ <laughs> แต่ว่าไม่ไปคิดว่าเอ้าบ่ได้ไปฆ่าไก่สองตัวของเราเด้อตัวผู้ตัวแม่อยู่หั่นซั่นดอกว่า
อืม
ไม่ฝันซื่อๆเด้ซั่นดอก
แปลกแปลกแปลก
เอ้ยแนวเว้ากับเราอยู่เลยมื้อนั้นฝันเกี่ยวเจ้าสองเทื่อแล้วเลยว่าอั่นบ่แม่นเลขบ้านเลขที่เจ้าก็แม่นเลขที่เจ้าซื้อไว้นี่ล่ะซั่นดอกว่า
เลขเพิ่นซื้อไว้นี่ล่ะบ่เกี่ยวกับอย่างอื่นดอกคันเพิ่นซื้อตัวนี้
แม่น
คันฝันเนี่ยเอาเลย
คือคือเที่ยวนั้นคือกันลุงที่ที่ออกห้าสองที่เอื้อยถูกแสนหนึ่งอะน่ะ
ซื้อสี่หกกับสี่เก้านี่ล่ะ
ที่เอื้อยอยู่ในในสวนยางอะน่ะ ฝันไปไสเราก็ไปนำสามสี่เที่ยว
อื ม
วันนี้ฝันเห็นเล่านี่เมื่อคืนนี่คืนที่สามแล้วของแต่วันที่สองมาฮอดนี่ฝันเกี่ยวเล่าหันบ่ได้ฝันต่อต่อคืนดอกแต่ว่าฝันสองสามคืนมาฝันเกี่ยวเล่าอะนะ
อื ม
คือในระยะวีคนี้เนี่ยฝันเห็นเล่าสามคืนติดแล้ว
แต่ว่าบ่ต่อคืน
แต่เลขเล่าหันเอาไว้แค่นั้นเอาเล่าเอาแต่ของปูอย่างเดียวเราบ่เชื่อหยัง
อืม
ได้คือได้บ่ได้คือเอาแค่นั้นเราลงทุนแค่นั้น
ความมั่นใจของเราเนาะ
ถ้าออกแต่สี่หกหกสี่น่ะไว้ ไม่คิดว่าเราซื้อเที่ยวนั้นก็บอกเราอั่น ถ้ากันได้สิบสี่มาเที่ยวสองสองเที่ยวที่สองงวดที่แล้วนะลุงเนาะ ที่ว่าเพิ่นให้หนึ่งสี่มาเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ได้เลขท้ายเสยเนาะเจ้าของบ่ หนึ่ง อันศูนย์หนึ่งสี่บ่มีจักตัวมีแต่ตัวอื่นมีแต่สองมีแต่สามมีแต่หกมีแต่เก้า ศูนย์นี่บ่มีจักใบหนึ่งสี่มีเบิด <laughs> ลอตเตอรี่เป็นสิบ
นั่นแล้ว
ไปไปไปเดาเล่าได้เนาะได้ได้สองใบ มันได้เลขหน้าอีกบัดนี้ เราได้ลอตเตอรี่ แต่ว่า เพิ่นว่าเว้ยเอาของปู่หั่นล่ะเพราะว่าเราซื้อไว้แล้วซื้อลอตเตอรี่แล้วฝันเกี่ยวเราเนาะ แต่ว่าบ้านเลขที่เราก็ตัวนั้นล่ะ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็มาฝันว่าไปฆ่าไก่เราไปทิ้งอีก
อืม ฝันเกี่ยวเราดูๆสิมันออกนะออกนำเรานั่นละเลขตัวละซื้อไว้นั่นละ
แม่น ก็เลยมาเอะใจว่า เที่ยวนั่นน่ะฝันไปไสเอื้อยก็ไปนำ เพราะว่าเราเราได้เลขแล้วเราซื้อเลขไว้แล้วแหม
อืม
ถ้าเลขห้าสองเที่ยวมันออกออกเที่ยวที่สองน่ะที่เราถือกันน่ะเอื้อยอยู่ในสวนยาง มาในงวดเมื่อกี้ที่เราซื้อสามสองสามศูนย์ที่เว้าหั่นนะลุงเนาะบ่ฝันเกี่ยวเล่าอ่ะมันบ่เข้าอีหลี
เอา
วันนี้มาฝันเกี่ยวผู้นี้วันนี้ผู้นี้นั่นซื้อไว้ตั้งแต่ตู้อยู่เฮียนบอกเราแล้ว ไปซื้อสี่หกหกสี่ไว้
อืม
เราก็ว่าโอ๊ยเอาแค่นั้นล่ะเอาแต่ของปู่ให้มาหั่นล่ะแล้วว่า
เดี๋ยว
เราซื้อไว้หลาย
ซื้อซื้อทั้งสองตัวเด้อเนี่ย
ฮะ
ซื้อทั้งสองตัวไปบนล่างพร้อมรถสี่หกกับสี่เก้าซื้อนำกันหาเทียนเป็นบ้าออกคือศูนย์หกกับหนึ่งหก
แม่น แม่น เพิ่นได้ลอตเตอรี่ไว้อยู่นี่ได้สามใบเพื่อไปหาทางอื่นบ่ได้
อืม
ได้หกสี่ไว้หั่น
โอเคเนาะ เมียนมันตัวนี้ล่ะเฮา
จ้าจ้า
จะเรียนนอกเหนือจากนี้มันลงทุนหลายเอาแต่ซ้ำนี่ล่ะ เอาแต่สี่หกกับสี่เก้านี่ล่ะเฮา
เอ้ยบ่ซื้อบ่ซื้อหลายบ่นั่นไป เอาน้อยๆเอาซ้ำเพิ่นให้มาแล้วก็
อืม
บ่เข้าก็เข้าเอางวดใหม่ล่ะ
นะบ่เข้ากับวันไม่ลงทุนบ่หลายดอกภาษาเลขสองหางหนึ่ง อืม
<laughs> มักร้อยก็เอาร้อยมักห้าก็เอาห้าติ
อ่า ถอดตัว อ่าโอเคโอเคเนาะ
<laughs> จ้า จ้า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 
ครับครับครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าจ้า